สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์อีกครั้งนะครับ เย่เมื่อวานเราเล่นซีโมนะฮะ อันนี้ก็อย่างที่บอกนะ อัดต่อมาเลยนะครับ ก็จะเป็น Red Hulk นั่นเองเนาะก็ หกสิบเอ็ด stack โคตรเทพนะฮะ อย่างที่บอกนะก็เป็นการ์ดอีกหนึ่งใบที่ stack ดีจะจัดนะ ซึ่ง skill มันคือ skill ตรงข้ามกับ Hulk High Evo นั่นเองนะครับ skill ติดตัว เมื่อฝั่งตรงข้ามเหลือจี้ จะ หนึ่ง จี้หรือ สอง จี้หรือ สาม จี้หรือ สี่ จี้ก็ตามเหลือจี้เมื่อไหร่ปุ๊บถ้า Red Hulk อยู่บนมือหรืออยู่ในสนามมันจะบวกพลังสี่ โคตรง่ายนะ ก็เป็นอย่างที่บอกอันนี้คุณพ่อบอกในคลิปซีโมว่า Red Hulk เนี่ยมันเป็นตัวแต่ตัวแทนสำหรับคนที่แบบมีเหลือที่แบบหนึ่งใบใน deck อะอยากใส่ตัวใหญ่ๆแบบฮักเงี้ย แต่ไม่มีที่ที่จะใส่ High Evo แล้ว ใส่ Red Hulk แทนจบนะฮะ ก็ คุณพ่อเตรียม deck ให้มันค่อนข้างเยอะ มีทั้ง Ramp มีทั้ง High Evo High Evo ที่เอาไอ้นี่ออกเนาะก็มาดูทีละ deck ละกันคุณพ่อ อันนี้เขาน่าจะเล่นแบบ deck หนึ่งสองตาสามตาเนาะเพราะมันเยอะนะ ก็ใส่ฮักแทนไปเลยก็จะกลายเป็น deck ที่ไม่ได้ใส่ ไอ้พวกไอ้นี่แล้วก็จะใส่เป็นเป็น โฮปเป็นอะไรพวกนี้แทนเนาะก็ถ้าเจอกับ Red Hulk เหมือนกัน deck นี้ค่อนข้างจะบอกว่าเสียเปรียบก็พูดได้ไม่เต็มปากเพราะว่าเรามีฮักตัวใหญ่อีกทีนึง แต่แล้วก็มีชีฮักด้วยแล้วสามารถลงแบบตัวใหญ่ได้สองเลนเหมือนกับสมัยก่อนนะก็ ก็ถ้าที่เล่นผู้ที่ที่ผู้วานเราเล่นไฮโวเอ้ยเล่นเล่นในซีโมเราก็เจอ Red Hulk อยู่บ้างเนาะก็นั่นแหละมาดูแล้วกันนะ ซึ่งหลังจากที่คลิปลงอ่ะไม่รู้ว่าคนจะเปิด Red Hulk เยอะขึ้นหรือเปล่า แต่วันที่วันเนี้ยมันยังไม่ค่อยเยอะ ก็อาจจะอาจจะเล่นได้แค่ช่วงนี้ ช่วงที่เคยไม่เปิดไม่เยอะหรืออาจยังได้กันไม่ค่อยเยอะอะไรพวกนี้เนาะ ซึ่งถ้าเขาได้กันเยอะแล้วปุ๊บ deck นี้จะค่อนข้างถูกแพ้ทางกับ Red Hulk แบบค่อนข้างเยอะ นั่นเอง โอ้โห นี่มันอะไรครับเนี่ย ไอ้จริงๆ Hope Summer นี่ไม่ใส่ก็ได้นะไปใส่เป็น ไปใส่เป็น Moon Girl ก็ได้นะจริงๆก็น่าจะใส่ Moon Girl แหละแต่ลืมเอาออก <laughs> โอเค Super Flow Super Flow นี่นี่อะไรครับเนี่ยนี่มันมืออะไรครับ มือนี่มันอะไรกันครับเนี่ย สนุกแค่เล่นเทนอสนะ เทนอสก็เป็นหนึ่งหนึ่ง deck ที่ยัด Red Hulk ได้นะแต่คุณพ่อไม่ได้ทำนะ <laughs> ลืมไปเลยว่าเออยัดได้นี่หว่า อืมฮึ อยากลงโฮป โอเค สวยอยู่นะ แล้วก็เปลี่ยนอย่างนั้นสกอร์เปียน แต่ก็ไม่ได้อยู่ดีเนาะ แต่เราแต่เราจะเผื่อ turn หกไม่ได้ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามมี มี น่าจะมี เวไอ อ่า หิน หินแดง เราจะเผื่อหกไม่ได้เราต้องเล่น turn นี้ได้เลย ถ้า turn นี้ได้ก็ต้องเล่นเลยนะ turn ห้าเล่นได้ต้องเล่นเลย เผื่อไม่ได้เลยนะ โอเค เขาย้าย Mockingbird แน่ เพราะงั้นไซคอปยิง แล้วซ้ายน่าจะลง เขาน่าจะลง Reality Stone turn หกแน่นอน turn หน้าโดนแน่ ฉะนั้นเผื่อไว้เลย เผื่อเลยเพื่อขาดไว้เลย สำหรับคนที่ไม่ได้นะ เสียใจนะครับ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเขามี Phoenix ไฟว์ Cyclops นะฮะ สุดตรึง อ่ะ Reality Stone กลาง อู้เกิน โกงเกิน อันนี้โกงเกิน อือฮึ ตึ๊ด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  น่ะว่าแล้ว ว่าแล้วเขาต้องเปลี่ยน เปลี่ยนแน่อยู่แล้ว พอหรือเปล่า สิบสอง อ๋อ น่าจะลงซ้ายเนาะ ไม่พอ เออ รู้อยู่แล้วว่าน่าจะเปลี่ยนนะ แต่ว่าลืมคิดไป น่าจะลง Abomination ซ้ายเนาะ เดี๋ยวเปลี่ยน เดี๋ยวเปลี่ยนเอา Hope ออกแล้วไปใส่เป็น Moon Girl แทนก่อน เอา Hope ออกก่อน ก็คิดว่าใส่ Moon Girl น่าจะ work กว่า ในการเล่นนะ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะ work กว่าจริงหรือเปล่านะ ในความคิดนะ วันนี้ร้อนนะ อากาศร้อนร้อนนะ โทรศัพท์คุณพ่อเลยหน่วงๆนะ โทษอากาศนะ โทษทุกอย่าง Moon Girl Moon Girl แหละ ใส่มันกินที่ สี่จี ไม่เป็นไร เพราะยังไงไฮโวมันก็ไม่ได้ลงอยู่แล้ว เผื่อได้ double She-Hulk double Abomination อะไรพวกนี้ไง Moon Girl ก็เป็นหนึ่ง deck ที่มีอีกหนึ่งใบที่มีหลากหลาย variant นะ รักกันเหลือเกิน ไป แล้วก็ลองเล่น ramp ดูเนาะ ramp ก็จัด ramp ramp เฮล่ากับ ramp ธรรมดาไว้ ก็เล่นสาม deck นี่แหละ อ๋อก็มี deck อาจจะเล่น ramp star หนึ่งอาจจะเล่นสัก deck หนึ่งนะเดี๋ยวดูก่อนจะเล่น deck ไหนเนาะแล้วก็มี ไอ้นี่อีก deck หนึ่ง อ๋อ Red Hulk ถ้าคู่แข่งถ้ามันอยู่บนมืออย่างเงี้ยคู่แข่งเห็นนะ คู่แข่งจะเห็นว่าเราถือ Red Hulk นะเพราะ Red Hulk มันจะ buff พลังและคู่แข่งจะเห็นนะฮะ ค่อนข้างจะจะบอกว่าเสียเปรียบก็ก็ได้แหละ โฟร์ อืม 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 ขอเก็บ Black Stone ไว้แล้วกัน หืม อ่าโอเค เราข้ามน่าจะเล่นการ์ดใหม่ ฝั่งตรงข้ามน่าจะเล่นการ์ดใหม่นะจ๊ะ เซิร์ฟเฟอร์นะน่าจะเป็นเซิร์ฟเฟอร์ที่ใส่ ไม่รู้จะเป็นเซิร์ฟเฟอร์ใหม่หรือเซิร์ฟเฟอร์ที่ใส่ไอ้นี่เข้าไป อ่าเหลือจี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามจะเห็นนะว่า Red Hulk เราเป็นสิบห้าแล้ว แล้วลงอะไรไปเนี่ย Abomination ใช่ไหมบึ้มทิ้งซะ เหลาไป อืม อือฮึ แล้วก็น่าจะลงเซิร์ฟเฟอร์ turn นี้หรือ turn หน้า turn นี้เลย นี่อันนี้น่าจะยอมนะไม่น่าไหวนะเซิร์ฟเฟอร์ใหญ่เกิน ของเขาขึ้นเยอะ ช่วงนี้น่าจะที่แรกนะคุณพ่อเล่นเล่น deck นี้ไม่ขึ้นเลยนะ แบบไม่ไหวนะ ไม่ไหวจะเคลียร์กับ deck นี้นะมันโดนแก้ทางค่อนข้างเยอะอะอย่างเงี้ย ไป ไม่ไหวไม่ไหว ไปลอง deck อื่นของ Red Hulk ดีกว่าลองลอง ramp ดีกว่า ไปลองเรน ramp กันดีกว่านะฮะ ลอง ramp ไหนดีคุณพ่อเบื่อ ramp ไอ้นี่ละลองเล่น ramp ramp Electro แล้วกันไม่ค่อยได้เล่นเนาะ เพราะว่าเล่น ramp เฮล่าจนแบบจะอ้วกเป็นเฮล่าอยู่แล้ว เล่นเยอะเกิน อืม ก็ธรรมดาเนาะ Ramp ที่ที่มีดูดแล้วก็มี ซึ่งอาจจะต้องเปลี่ยนเล่นไม่ได้อาจจะอาจจะมีเปลี่ยนระหว่างทางบ้างเล็กน้อยนะฮะ ก็ใส่ออกก้าใส่อะไรพวกนี้ไว้นั่นแหละ อืม โอเคก็เน้นใส่ตัวใหญ่นะเพราะมีบล็อบนะฮะ ก็ใส่ตัวใหญ่ไว้เยอะก็โอเคมี Professor X เราก็จะทำเลนไว้เลนหนึ่งเผื่อให้ Professor X เราล็อกเลนใน turn ที่สี่นั่นเองนะครับ แต่ว่ามันก็ จะบอกว่าเป็น tactic ที่ที่ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนสมัยก่อนไหมก็ไม่แหละ เพราะว่า War Machine มันมาแล้วไง อ่า Professor X แล้ว turn ต่อไปเขาลง War Machine ปุ๊บเราก็เตรียมโยกไปเล่นเลนอื่นได้เลยนะฮะ อ่ะ The Hub Jeff แล้วก็มี Electro ขึ้นมือ แล้วก็มี Red Hulk ขึ้นมืออีก โอ้ my god สิบห้า คืออีกสอง turn Red Hulk มันได้ใหญ่กว่า Infernus อ่ะ <laughs> อืม โอ้สิบหกสิบเก้าว้าวว้าว ลุกบาร์ ต้องลงกลางเนาะเพื่อที่เพื่อที่มันจะลากลากจากไบฟอร์สอะไปลุกบาร์ คือกลางลงได้เท่าไหร่ก็ลงให้หมดเลย หรือไม่ก็ลง Professor X ขวา ใน turn หน้า ซอสมาส อ่า มันตัดตัดการ์ดที่ลากมา โอเค ไอ้ยา โอเคดิดดิดขึ้นมือก่อนเนาะ ตกใจเลย ผมงี้ตกใจเบย ผมนี้ตกใจเลยฮาฟ ตกใจเลยฮะมุง โอเค ลง Red Hulk ได้แล้ว ลงเลยรออะไร turn ต่อไปก็ลงเป็นออกก้าซ้ายเนาะ ถ้าถ้าเขาไม่ลงเป็นสิ่งที่เรียกว่า War Machine ซึ่งไม่น่ามี แต่ถ้าโดนเฮล่า น่าจะโดนเฮล่านะ โอ้แต่แม่งใหญ่เกิน ใหญ่โคตรเลย ถ้าอย่างนั้นเราบิวกลางไปเลย จบจบไปเนาะ สวยกว่านะแบบ เฮล่ามาก็ไม่กลัว เพราะยังไงขวา ขวาเราไม่โดนอยู่แล้วไง คือเอากลางใหญ่เลยอ่ะยี่สิบสามฮัลโหล โคตรใหญ่นะ ก็อย่างที่เห็นนะมันคือ ramp นะฮะ ramp แบบ ramp เลยอ่ะ ซึ่งคุณพ่อใส่จูบิลี่ด้วยไง ก็เลยต้องใส่ Infernus แล้วก็ใส่ Infernus มาเผื่อให้บล็อบกินด้วยไง ก็เลยต้องใส่พวกนี้ไว้นั่นเองนะฮะ ไม่สักตาหนึ่งกับ Ramp เนาะ Ramp ก็อยู่ที่ดวงนะวันไหนดวงดีก็เล่นได้นะวันไหนดวงหมาก็ <laughs> ก็โยน deck ทิ้งไป ไฮอีโวคือแบบช่วงเนี้ยตั้งแต่เดือนที่แล้วอะคุณพ่อไม่เล่นไฮอีโวเลยนะสักดักสักกะตานะคือแบบมือเน่ามากอะเล่นไม่ได้เลย เล่นแล้วแบบคือถ้าเล่นเล่นอะเล่นได้คือต้องไปเล่นโครงเก่าคือโครง โครงอินเฟนัทอินเฟนัทเลดชีฮักอะแต่ว่า ด้วยด้วยที่ช่วงเนี้ยเขาไอ้นี่กันหมดแล้วไง เขาจับทางได้หมดแล้วไง คุณพ่อเลยไม่ค่อยได้เล่น โอเค Red Hulk บิ๊กบึ้ม อย่างนี้เราจะได้ สอง จี เนาะ แล้วก็ลงจูบิลี่ ลง ดูก่อนว่าได้อะไรนะได้ armor อาจจะลง armor จูบิลี่ไม่คุ้มที่จะลงแล้วซ้ายโดน เอ๊ะต้องลงจูบิลี่สิถึงจะคุ้ม ใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวบายฟอสมันจะลากมามันจะลากก้อนหินโง่ๆมาถ้าเราไม่ลงจูบิลี่ แต่นี่ตัวใหญ่ขึ้นมือหมดเลยนะฮัลโหล ตัวใหญ่ที่เหลือในกองน่าจะเหลือเลดเลสคาล อ๋อโอเคไม่ได้ลากแล้ว ก็ค่าเท่ากันเนาะมันก็โดนกลางก็โดนไอ้นี่อยู่ดีแล้วก็ดูทรงแล้วฝั่งตรงข้ามเล่นอะไร ฝั่งตรงข้ามเล่นเด็ก ลิอาไอ้นี่แน่นอน อ่ามีออกก้าเหลืออยู่เล่นเด็ก โอเคเล่นเด็กไอ้นี่แน่ บอกเลย ลีเจียน พูดได้เลยว่าลีเจียน แบ็คโบว่ะ ไอ้ยะ แบ็คโบอย่างนี้ก็สวยแล้วสิ สวยแล้วสินะ สี่ สี่จากไหนสิบสี่อ๋อ อ๋ออย่างนี้ฝั่งตรงข้ามน่าจะมี ชางฉีแน่ๆเลยโอ้ย อืม มีชางฉี มีเปล่า อ่าไม่มีชางฉี โอเค ก็อันนี้เห็นนะแรมมันเก่งอะ และตอนนี้คือแบบตัวใหญ่มันเยอะไปหมดเลยนะ มีทั้งตัวเรียกตัวใหญ่อะไรพวกนี้มาอีกนะให้มันเออเด็กมันเก่งแหละ ซึ่งถ้าไม่ได้อยากจะใส่บางตัวอย่าง อย่าง หลายๆตัวที่คุณพ่อใส่มาแล้วไม่อยากใส่เอาออกไปก็ได้เนาะก็จะมี มีใครที่ออกได้เนาะอาร์เมอร์ว่าอยากติดไว้อาร์เมอร์ถ้าไม่ใส่ก็ไปใส่เป็นไคล่าก็ได้ค่าเท่ากัน อาจจะมี เลดเลสเกาแต่ว่า คิดว่าอยากให้ติดไว้อะเลสเกาเพราะมันห้าห้าสิบสี่มันค่อนข้างจะเล่นง่ายอะ แล้วมันให้บ๊อบกินได้ไง turn ห้าเราจะ turn สี่เนี่ย turn สี่ถ้าลงอิเล็กโตรได้เราจะลงได้ทั้ง Professor X หรือเลสเกาไง มันค่อนข้างจะมีตัวเลือกไงแล้วก็ deck นี้มันเผื่อเล่นคือจัด deck อะจัดมาให้เล่น combo ได้เพราะฉะนั้น ถ้าเราลงอิเล็กโตรได้หรือเราลงมาจิกได้ turn หก turn เจ็ดเรามีตัวเล่นสี่ห้าตัวให้เล่น และอย่าลืมว่าเรามีจูบิลีอีกตัวหนึ่งเท่ากับว่าเรามีตัวที่จะดึงมาเยอะ ในการจัด concept ในการจัดก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ deck สุดท้ายที่คุณพ่อเล่น deck deck เฮล่า Ramp คุณพ่อไม่ได้เล่นนะก็น่าจะเหมือนเหมือนกับเฮล่า Ramp เดิมแต่ว่าไปใส่เป็น Red Hulk แทนแทนฮัก เพราะที่ locate เก่าเป็นฮักไง คุณพ่อเล่นตัวนี้แทน เป็น deck meta เก่าที่เคยเล่นเล่นกันตอนนู้นเนาะเป็น deck deck tech card ล้วนๆเลย แต่เพิ่มซีโม่กับเพิ่ม Red Hulk มา ซึ่งคุณพ่อเพิ่ม Red Hulk ไม่ได้แฮะ <laughs> อ่าเพิ่ม Red Hulk ก็ต้องเอาอะไรอันนี้ออกแล้วกัน ก็จะเป็น deck ที่เป็น tech card แบบล้วนๆเลยนั่นเองนะฮะ ก็ข้อเสียของ deck เนี้ยข้อแรกเลยคือมันมีตัวที่มีพลังแค่สองตัวคือมีแค่ ไอ้กาดิเอเตอร์กับแม็กซิมัสแล้วก็มีไอเนี้ยที่พอมีพลังบ้างเล็กน้อยเนาะ ที่เหลือมันเป็นตัวพลังต่ำหมดเลยมี Red Hulk ที่คุณพ่อคิดว่าน่าจะมีตัวเพิ่มพลังมาให้มันให้ deck นี้หน่อยหน่อยหนึ่ง อันนี้ไม่รู้ว่าจะเก่งขนาดไหนนะขอลองดูก่อนเนาะ เป็น deck ที่ใช้ tech card ล้วนๆนะฮะ อ๋ออีกตัวหนึ่งช่วย buff พลังให้ deck นี้คือมิส Marvel เนาะ buff ซ้ายขวาห้า เพราะว่า deck นี้ใส่ใส่ cost ค่อนข้างกระจาย คนแน่นอน อืมซีมู สมนะที่อวยนะคือแบบขึ้นมือขนาดนี้ แต่ว่า สามจี ค่อนข้างเยอะไปเนาะคุณพ่ออยากเอา สามจี อาจจะเอาโรกออกเลยป่ะ เออเอาโรกออกไปใส่เป็น ไปใส่เป็นไอ้นี่เหมือนเดิมก็ได้เนาะ Shadow King เนาะ เพราะว่า สามจี ก็คือมันเยอะไป เฮ้ยฮะ เฮ้ยฮะ มิด Marvel ที่กลางโดนเกาะแห่งความเงียบเนี่ยนะ อ่า ไม่ถูกใจสิ่งนี้ ซีมู เวฟ เวฟก็ไม่ดีกับเรานะ ดีกับเขามากกว่า อ๋อ อิเล็กโตร เล่น Ramp มิน่า Snap โอ้ย โห้ห้อยห้อยห้อย อืม ตอนนี้อาจจะยังยอมแพ้นะ ไม่น่าจะไหวนะ เหมือนเหมือนที่เราเล่นเมื่อเมื่อครั้งที่เมื่อกี้นี่แหละ อิเล็กโตรขึ้นใน Ramp อ่ะ <laughs> เอ๊ะ อ๋อ มันลง มัน อ๋อ มันลงได้หลายตัวด้วย ฟันตรงเข้าลงได้หลายตัวด้วย สำคัญตรงนี้ อืม ตรงนี้แหละ ลากกองมาดี ดูม ตุ้ม แต่เขาได้อีกสองใบ โอ้ย สายตาย อืม อืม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  อ่าฮะ อืมฮึ มันยังพอสู้ได้ไงเลยไม่ยอมแพ้นะ <laughs> แต่เธอไหวหรือเปล่าซ้ายแพ้ไปแล้ว คิวมอง อ่า ไอเนี่ยมันจะกลายเป็นเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ค่อนข้างใหญ่ แต่ฝั่งตรงข้ามอ่ะลงลงตัวใหญ่แน่ๆ ถ้ามีช้างฉีอ่ะ เสี่ยงได้นะ เสี่ยงลงทางฉีขวาได้นะ แต่ไม่มีทางฉีเนี่ยสิ เพราะฉะนั้น ไม่ อย่างที่บอกนะครับ วันนี้จะเล่นแบบเซฟเนาะ ถ้าช้างฉีมา มันยังพอสู้ขวาได้ไง ช้างฉีบ่มา อือหือ มา อีกสักหนึ่งตาสุดท้ายนะฮะ อ๋อ เดี๋ยวเรามา เมื่อกี้ quest ไม่ใช่ quest สิ ไอภารกิจธรรมดาผ่านแล้วเนาะ ก็มาลองเปิดซองกันเล่นๆนะ เปิด อ่ะ แต่ว่าน่าจะได้สักทองเดียวมั้ง ได้สักตู้หนึ่งมั้ง เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นกุญแจละหนึ่งอันน่ะ <laughs> มา ตาสุดท้ายของวันนี้นะฮะ คือเหมือนกับจะเล่นน้อยนะ แต่ว่าความจริงคืออัด อัดต่อจากซีโม่เลยนะ เสียงจะหมดแล้ว อืม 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 เออ ลืมเอาไอ้นี่เข้ามาไม่เป็นไร เอ้ยโยดิสเปดา ดิกซาเปกาดิกซาเปก โอ้โห กองทัพเจฟ น่ากลัว โอ้ยา ไอ้ยา แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกจะลงตรงนี้ก็ไม่ได้ อุ้ยโอ อะไรครับเนี่ย กองทัพเจฟไปทางขวา โอ้ double Electro ผมนี่คิดถึงช้างฉีอีกแล้ว ซีโม่ขวาค่อนข้างดีเลยนะตาเนี้ย เพราะว่าเราน่าจะได้ตัวใหญ่มากๆตอนท้ายเกม ไทเทเนีย ฉะนั้นซ้ายเรา turn นี้เราลงอะไรโง่ๆไปก็ได้เนาะ อืม ลงเป็นอันนี้ละกัน เดี๋ยวเราไม่เอาซ้ายเราเอากลาง เพราะว่าซ้ายยังไงก็ ยังไงเขาก็ลงตัวใหญ่ซ้ายปะ มีเจฟอย่างเงี้ย วอร์มาชีน แล้วเราไปเสี่ยงดวงขวาแทน ยังไงก็ตามสุดท้ายแล้ว ยอม สาม สอง อ๋อ สองไปแล้ว อืม ใหญ่สุดก็จะเป็นลูกเคจเนาะ ขอ สามใบนี้ขอใหญ่ๆสักตัว คอร์สหกสักตัวหนึ่ง ตรึงตรึง ครอสหกตรึงตรึงสักตัว ตัวเล็กขึ้นมือหมดแล้ว เอาตัวใหญ่มาให้เรา ไม่ใช่ลงบล็อกจบเลย จี จี Easy <laughs> เพราะว่ากลางคุณพ่อมั่นใจว่ากลางอ่ะเขาน่าจะสู้ไม่ได้อย่างนั้นแหละ นอกจากจะลงอินเฟนัส ถ้าอินเฟนัสกลางก็แพ้อยู่ดีเนาะ อ่าลง อุ้ย สามตัว อีโบนี่ อ๋อ เขาจะลงอีโบนี่ แม็กซิมัส ขอใหญ่ๆ ใหญ่ๆ จ้ะ <laughs> นี่ใหญ่แล้ว โอ้ ใหญ่สุดคนนี่คือใหญ่สุดในกองแล้วนะ โคตรแย่โอเคก็ ประมาณนี้เนาะสุดท้ายก็ มันเล่นได้ไหม Red Hulk ไม่ขึ้นเลยนะแต่ใน Ramp ค่อนข้างขึ้นดีนะก็น่าจะเอาไปใส่กับ Ramp กับอย่างที่บอกนะ deck ที่ ที่ไม่ได้ใส่ที่แบบอยากใส่ฮักอะแต่มันมีที่เหลือเหลือที่แค่ใบเดียวอย่างเงี้ย ก็ไปใส่เป็น Red Hulk แทนนั่นเองนะฮะ มาหนึ่งพ่อรับของให้หมดก่อนเลยเดี๋ยว pause คลิปแล้วเดี๋ยวมาใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคกลับมาแล้วนะฮะก็รวมๆแล้วนะกลายเป็นว่าได้สามสามทองในสามกล่องทองเกลือๆนะฮะก็ มาเอาเลิกเอาชัยกับ แวนเรียนลึกลับก่อนละกันนะ ดีๆหน่อยไม่เอาพิกเซล เอ้ยโอเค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 ไซล็อกแดนฮิปไม่แย่นะสวยนะฮะแล้วก็ได้สามกล่องทองตึงๆเลยนะแบบโอ้ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อคนอย่างเราจะได้สามกล่องทองนะฮะ เพราะรวมๆกันแล้วอะคุณพ่อได้มา สองพัน กว่าเครดิตเลยนะ ทั้งไอ้ที่เมื่อกี้ข้างล่างน่ะที่ทำเมื่อกี้แล้วก็ ภารกิจรายวันรายสัปดาห์อะไรพวกเนี้ย มากล่องแรก ที่ต้อง pause คลิปเพราะว่ามันนานในนี้มันคืออย่างเงี้ยมันโหลดนานมากเลยอะคุณพ่อเลย pause ไปเถอะ เฮ้ยนานอย่างงี้มีหรือว่า หรือว่าเครดิต <laughs> หมุนหมุนหมุนนานอีกแล้ว แต่มันนานทุกครั้งอยู่เลยนะมันนานนานทุกใบนานทุกกล่อง อาจจะต้องรออัปเดต patch หน้าน่าจะแก้น่าจะแก้นะ โอเค โอเคโอเค โอเคชิล อันนี้นานตั้งแต่ตั้งแต่หมุนไม่หมุนตั้งแต่ตั้งหมุนปึ๊กเดียวแล้วไม่หมุนเลยนะ อันนี้อันนี้อันนี้แปลกๆนะแปลกๆแปลกๆแปลกจริง ที่บอกว่าไม่ไม่ซีเรียสเพราะอะไรนะเพราะว่าก่อนที่เราจะเกลือเนี่ยก่อนที่พ่อจะเกลือคุณแจตอนนี้มีสามดอกแล้วนะ ก่อนที่เราจะเกลือมาเนี่ยดูตรงนี้ซะก่อนนะอันนี้คือเกลือนะ โอ้ยเกลือเยอะอยู่ แต่ก่อนที่เราจะเกลือนะฮะ คุณพ่อได้นี่มา อ่าอันแรกเบลด เบลด variant แมนติง variant กุญแจขั้น เมดูซ่า variant แดนฮิปอ่ะจิบิจิบิ วอลล็อก คือแบบอุ้ย variant สี่ใบติดเกินเกินไปเนาะแล้วก็ได้จากกล่องเกลือม่วงอีกใบหนึ่งนะฮะก็ ประมาณนี้เนาะกับ Red Hulk นะฮะก็น่าจะเป็นตัวเลือกให้เพื่อนๆได้เนาะว่า เป็นยังไงสรุปคุณพ่อคือยังชอบไหมคุณพ่อยังชอบอยู่นะแต่ว่า ถ้าไปเล่นกับ deck อื่นอ่ะอาจจะเฉยๆหรืออาจจะเป็นแบบอ่ะตัวตัว buff เกมใน turn ที่หกที่ดีตัวหนึ่ง แต่คู่แข่งก็จะเห็นว่าเราถือ Red Hulk อย่างที่บอกถ้า ถ้าเราถือ Red Hulk อยู่แล้วคู่แข่ง เหลือจี้ มันจะโชว์ให้คู่แข่งเห็นเลยว่า Red Hulk บวกพลัง ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เขาจะแก้ทางได้ ก็อาจจะมันก็เป็นข้อดีของของการ์ด ข้อเสียกับข้อดีในระดับเดียวกันเนาะ เพราะว่าแบบ เราไปเจออย่างเงี้ยเราได้รู้ว่าเอ้าคู่แข่งมี Red Hulk นะ เราเหลือจี้ไม่ได้แล้วนะ หรือเราอาจจะต้องเตรียมช้างฉี่ไว้ยิงนะ หรืออาจจะต้องเตรียมลดพลังอะไรพวกนี้นะ อะไรพวกนี้เนาะ ก็ เป็นตัวนี้คุณพ่อคิดว่ามันเป็นตัวที่ใช้ง่ายๆ หกจี้อ่ะ หกจี้ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ที่เพิ่มมาเป็นสิบ คือมันแทบจะการันตีว่าถ้าขึ้นมือยังไงมันต้องเพิ่มเป็น สิบห้าแน่ๆ เพราะว่าแบบมันต้องเหลือจี้บ้างแหละ ฝั่งตรงข้ามจะใช้จี้หมดทุก turn เลยเหรอ นั่นแหละเนาะ ก็ให้ดีก็คือมันเล่น ramp มันเล่นง่ายสุดแล้วกับ ramp อ่ะ เพราะว่าแบบ ในใจคุณพ่อนะ เพราะว่า ramp มันมันลงง่าย พลังมันเยอะ แล้วมันสามารถลงแบบตัวใหญ่สามเลนได้เลยอย่างเงี้ย ชางฉียิงยังไงให้หมด ต่อให้ชางฉีกับ Absorbing Man ก็ยิงได้แค่สองเลน ก็ นั่นแหละเนาะ ถึงแม้ว่าจะเล่น ramp ไม่ขึ้น มีวันนี้เล่น ramp ขึ้นวันเดียวที่เหลือเล่นไม่ขึ้นเลยเนาะ ก็ ทั้ง ramp เฮล่า ramp อิเล็กโตร คุณพ่อคิดว่า Red Hulk ค่อนข้างดีทั้งคู่ นั่นแหละนะครับ ก็ไปลองเปิดได้เนาะ หรือใช้เครดิต ซึ่งอย่างที่คุณพ่อบอกว่าถ้ามีกุญแจเหลือ พูลห้า ถ้าอยากได้พูลห้าคุณพ่อแนะนำว่าใช้กุญแจคุ้มกว่าใช้ใช้โทเค็นซื้อ เพราะโทเค็นใช้ หกพัน แต่ในช่วงนี้มันไม่มีการ์ดพูลสี่ใหม่เลย เพราะฉะนั้นถ้าเรียกได้ว่า โทเค็นก็คือเก็บไว้ซื้อพูลห้านั่นแหละกับ Variant Ultra แล้วก็ ข้างตู้เป็นเซบาสเตียนชอเพราะคิดว่าเซบาสเตียนชอดี มันมี deck ใหม่ของเซบาสเตียนชอที่เก่ง กับ Echo Echo เป็น tech card ที่โอเคหนึ่งใบนะฮะ เซบาสเตียนชออีก deck หนึ่งที่ตอนนี้คุณพ่อก็มีแอบแอบเล่นอยู่ก็จะเป็น เป็น deck ที่ฝรั่งทำไว้เนาะเป็น Magic ไม่ใช่สิ Silver Surfer คู่กับ คู่กับ Hazmat นะ ก็น่าจะเห็นหลายๆคนเล่นกันเนาะ เก่งค่อนข้างจะเก่งเลย และเซบาสเตียนชอเป็นหนึ่งในตัวแบก deck นอกจากบลูท นั่นเองนะครับ ก็ นั่นแหละเป็น deck อันนี้คุณพ่อไปเอา deck ของเขามา เพราะฉะนั้นไม่ได้ไม่ได้ทำคลิปลงนะ เอามาให้แนะนำให้ดูเฉยๆได้นะครับ ก็วันนี้ประมาณนี้กับ Red Hulk นะฮะ แนะนำว่าถ้าเล่น ramp อยู่แล้ว Red Hulk ดี หรืออยากได้ตัวใหญ่ๆที่เล่นง่ายๆ Red Hulk ก็ไม่ได้แย่ คือ Red Hulk มันดีกว่าออกก้าตรงที่พลังมันใหญ่ที่แบบง่ายอ่ะมันง่ายมันใหญ่ถ้าออกก้านี่ง่ายๆอ่ะ นั่นแหละนะครับ ก็ วันนี้คุณพ่อไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่นะครับ วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ